สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันแล้วครับ กับช่องคนวังพาเลาะ มื้อนี้ก็สิไปมาเบิ่งพ่อตาไถนา เพิ่นหว่านข้าวแล้ว ข้าวบ่เกิด ไถใหม่ บาดนี้ เพิ่นแสดงบาดนี้ เพิ่นแสดงอีท่าใดของเพิ่นบุ ไปเบิ่ง นี่ ไอ้ข้าวเจ้าเนี่ย ข้าวเจ้าเพิ่นผัดเกิดมัน ข้าวเหนียวบ่เกิดบาดนี้ เพิ่นเลยเฮ็ดเอา เพิ่นเฮ็ดเอาใหม่ โอ้ อันแท้นาก็บ่เฮ็ดหยังน้อ โอ้ เขาคุณ เขาคุณน้ำ อย่าว่ากันเด้อ เอา ลุย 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 นี่ เบิ่งรถ เบิ่งรถไถด้วยพี่น้องเอ้ย คือเป็นอย่างนี้ เขาคือเกิด เขาเกิดอยู่แล้วว่าเขาบ่เกิด ก็ส่ำนี้เด้ล่ะพอดีนี่ อู้ บ่ได้หว่านเด้อบาด บ่ได้ จังบ่ ผมก็บอกว่าให้หว่านเอาเลยตั๊ว เจ้าก็คือบ่หว่านเอา เจ้ามาคาดเฮ็ดหยัง เจ้ามาไถเฮ็ดหยัง หว่านแล้วก็คาดกบเลยแหม อู้ ตาย เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งบัด <laughs> รถไถ ไปเฮ็ดจังใดจะให้มันขึ้นนั่นจังซี่ บ่น้ำมันออกเบิดแล้วบ่เนี่ย มันเครื่อง ปิด เจ็ด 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 โอ้ คนขึ้นหน่อยแต่น่าเสียลงได้บ่เลย น้ำมันเหี่ยออกเลยติเนี่ย ตาย ปีนเลยแม่นบ่ ไอ้นี่เลยแม่นบ่ มันก็แล่น มันขาผ่านมาเนี่ย ต้องขันตัวนี้ออกเนี่ย เอากุญแจมาขันน็อตตัวนี้ออกเนี่ย
มันบ่เกี่ยวกันดอก
มันขัดกันกับอันตัวซ้อนคันน่ะ
บ่ขัด
ฮะ
บ่ขัด
บ่ขัด มันคือบ่เลี้ยวให้ซั่นน่ะ
เลี้ยวไหนตัวนี้มันปักเข้า มันจะจ้อ จะจ้อ มันแดกเข้าไปเลย ผ่านมันน่ะ ติดเลย
เอา มีผู้ใดมาออกให้ซอย มีเท่าสองคนเท่านี้แต่
เท่านี้ตัว
เอา พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอารถขึ้นก่อน จังกันไว้ก่อนนะ ผู้เฒ่าเฮ็ดนา โอ้ย กับผมก็ว่ามันสินั่นก็ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อจะสิขึ้นมาซอยมื้ออื่นซะเด้ มื้อนี้ผมก็เก็บขี้ยางเบิดมื้อเนาะ
น้อยวันไหนบุขี่มอไซค์เขาก็นี่ ว่าสิไปวังขนมซั่น ไปหาผู้ใด อีพรว่าซั่น อีพรใด เขาถามเบิ่งอีพรใดอยู่ บ่คำบ่อยากปาก มันว่าอยู่บ้านกุดบัว คล้ายๆ คือลูกบักเล่น ใส่กางเกงทหาร
มีแต่ซุมเสียเส้นเท่านั้นแหล้ว
ถามว่าอยู่กุดบัว
อุ้ยเนาะ กับเฮ็ดบาปเฮ็ดเวรผู้เฒ่าเขาบ่เข้าก็ได้ มันบ่เกิดเด้อ มานี่ไถนาเราก็ขาปั้นมานี่ ไถนาเราก็ขาปั้นมา โอ้ ว่ามื้อนี้บ่ว่างมื้อนี้ เก็บขี้ยางอยู่ ก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดซอย มื้ออื่นพุ้นละ อันนี้มันบ่เกิดจักหน่อยอีหลีเด้นี่ อันนี้ป่าหญ้าเด้พี่น้อง เขียวๆ เดี๋ยวบ่แม่นว่าเข้าเด้ ป่าหญ้าเด้ เออ บ่ขึ้นแล้ว ไปหาข้าว 3 เดือนมาหว่านรถบัดนี้ โอ้ยเนาะ จะเอิ้นไผเรา เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่
หันดึงหางวันลงเลยนั่นแหละ ดึงถอยเลยนั่นแหละ บ่ติดเด้อล่ะ ดึงออกซะก่อน ให้มันหนีจากคันแทซะก่อน
โอ้ย เอาคือเป็นตะงวยแท้ตา
แล้วก็
เดี๋ยว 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 ผู้หนึ่งต้องปั้นล้อ ปั้นล้อ บังคับล้อ เดี๋ยวผู้หนึ่งหักหางลงมาเถอะ
ปั้นล้อเลย
ปั้นล้อเถอะ บังคับไปเถอะ ไปปั้นล้อผมปั้นได้บ่ เฮ้ย เจ้าสิมาคุ้มหางเลย ผมไปปั้น คุ้มหางไว้ให้มันอยู่เด้อ สัมภาษณ์พร้อม โอ้ มันแม่นแนวบ่เนาะบาดนี้ โอ้ย มันสิล้ม มันสิล้ม มันสิล้มแล้ว
เอา ดึงขึ้นไป
เอา เอา ต้องบอกจกแล้วคุณ
เอา อันเลี้ยงขึ้นไปเลย
ฮะ เลี้ยงหางอ่ะ
เออ เลี้ยงหาง ดึงขึ้นมาแล้ว มันจะกินเหรอเนี่ย มันจะออกมาลูกลูกจากกันไปนะ เอา ดึงได้
เอา ผมไปบัดผมจะไปปิ้น กำคัดพร้อม ผมจะไปหมุนนั่นหมุนล้อมัน
ลงบ่ล่ะ
ลง
วันไปอีก วันไปอีกก่อน
ลง ลง เจ้าคุ้มไว้นะ
เพราะมันสิปิ้นนะ วันไปอีกก่อน
กำคัด กำคัด
เอา เอ้ย
ยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นเอก มันติดกันแท้นะ ตัวนี้ เดี๋ยว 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 บาดนี้ เดี๋ยว กำไว้ กำคาดพร้อมเด้อ เจ้าคุ้มไว้เด้อ ผมจะไปงัดล้อตัวนี้ งัดล้อตัวนี้เห็นไป คุ้มไว้
ต้องเอามาดึงขึ้นไปเลย ดึงหางไปเลย
เจ้า คันติดเคียงไปนี่มันไปได้อยู่เด้นะ
โอ้ย มันสิปิ้นเลย เอาให้ตีนมันลงกันแท้ก่อน เชี่ยมาดึงหางเสียซ้อยกันน่ะ
เดี๋ยว เอาขาย่าง เอาขาย่างขึ้น เอาขาย่างขึ้น โอ้ย บ่ไปขา ตีขาย่าง ผมลง เออ เอา มันติดกันนั่นน่ะ ติดซ้อน ตัวซ้อนกัน
ดึงหางหก
เดี๋ยว เดี๋ยว เราดูไว้นะ หัวมันติดดิน หัวมันติดดินมันเลยบ่ไปให้ เดี๋ยว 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 เอา เจ้ากำคาดไว้เด้อ กำคาดตัวนี้ไว้ เออ เจ้าสู้ เออ ยกไว้ซะละ ยกขึ้น เอาละ เอาละ ไปได้แล้ว แม่น ไหนล่ะ หมุนนะ
ไม่ตรงคุณพ่อ สองเหรียญ สองเหรียญ
เอาเล็ก ไปบ่ ไอ้ห้องมันนี่เหรอรถอะ โอ้ย บักหญ้า
ปั่น โอ้ย มันแท้ตัว แล้ว มันเฮ็ดให้ยังเฮ็ดให้ตาย ยังก็จะเฮ็ดเอาน้อย จะเฮ็ดเอาหลาย
เหยียบตาย สองคนนะ โอ้ย อย่าไปงัดบ่ขึ้น <laughs> งัดจากลงกันแน่หนาบ่ได้ บ่ขวมก็บุญแล้วเนี่ย
เหยียบมันแล้ว คันบ่ดับไว้ในความ
เออ เออ เอา ภารกิจกับพี่เท่านี้ละ มาเอารถไถขึ้นซอยพ่อตา ฝากไลค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเนี่ยสิมาไถนาซอยเรา มื้อนี้ไม่ได้ โอ้ย <laughs> สวัสดีครับผม อัดสามตัวนี่มันก็แทนที่จะเอาขึ้นซอยเนาะ กินเสียข้าวสุกซื่อๆ เนี่ย โอ้ย